ผมนะครับว่าที่ร้อยตรีชูศรีจันแดงนะครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการจากปตท ท่านต่อ ต่อไปนะครับท่าน นายสุรัตน์ดวงใยสมาชิกครับ นายเสมหลับดีสมาชิกครับ นายวัฒประธานสภาครับ นายอานันต์ประชุมทองผู้ใหญ่บ้านครับ และท่านอดีตนายกอบตคลองทรายครับนายประจวบทองกลิ่นครับ ต่อไปครับเรามีหัว
ท่านรองนายกนะครับท่าน ประธานสภาวรวิทย์เพชรสิงห์งานต่างๆนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ทางท่านนายกได้นำ ซื้อไม่ได้หรอกครับชาวบ้านเดิมเองเนี่ย ที่ที่อยู่ใน sriracha นานๆเนี่ย ส่วนอยู่กับภายใต้การดูแลของ โรงพยาบาล หมื่นหกหมื่นเจ็ดเท่านั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของบริการทำอยู่แล้วก็ในเรื่องของการทำโครง เนื่องจากว่าเราจะฟื้น ที่โครงการพัฒนาในอนาคตต่อไปก็คือจะมีการทำสกายวอล์ก ของ
ผู้สูงวัยผู้สูงอายุเยอะถือว่าผู้สูงอายุเป็นผู้มีพระคุณกับพวกเรา
หกพันคนนะครับ
หนึ่งสองสาม ค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นป้ายนะคะสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม